สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fit Food Travel Money นะครับวันนี้เจอกับใครไม่รู้นะครับ เอ่อ วาลิต้านะ ซึ่ง turn แรกก็มาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลย อืม มันก็เล่นยากอยู่นะ ถ้าจะเก็บแบบเนี้ย อืม งั้นจะเปิดบิงโกได้นะครับ สมการพื้นฐานเลยคือสมการศูนย์นะ โดนเปิดก่อนหนึ่งร้อยหกสิบคะแนนนะครับ โอ้โห โดนหนักมาก เอ่อ เราต้องแก้เกมแล้วแหละ เอ่อ ดูเหมือนจะเยอะไปนะ โห เราเลขกัน เล่นไม่ได้หรอ เดี๋ยวนะ ขอคิดก่อน ร้อยเท่าไหร่นะ ถ้าแบบนี้ก็ไม่ได้ ใกล้เคียงสุดคือร้อยยี่สิบหก เอ๊ะ ได้อยู่สิ ร้อยยี่สิบหกถูกไหม ร้อยสิบเจ็ด ร้อยยี่สิบหกคือเลขเก้า โอเค ได้อยู่ทุกคน ส่วนกลับที่ร้อยสิบสองคะแนน ก็ยังกลับมาไม่ได้อะแบบเยอะมาก ฝั่งนู้นดูน่าจะขาดเท่ากับนะ เท่ากับมาฝั่งนี้เยอะมาก อืม เราอาจจะต้องเปลี่ยนเท่ากับออกสามตัวนะ โอ้โห โดนขยายต่อ สองเทิร์นสองร้อย ตายแล้ว ตามยังไงดีเนี่ย บิงเลขหกเลขสามนะ หกสามหนึ่งนะ บิงเก็บคูณสองก่อน เหมือนอาการเบี้ยจะหนักนะครับ โดนรัวๆเลย ตอนนี้ต้องดูก่อน เราทำอะไรไม่ โอ้โห โดนบิงอีกแล้ว เดี๋ยวนะ สองร้อยคะแนน ต้องเปิดเก้าแล้วไหม ถามว่าตามยากไหม มันก็ตามยากอะ เปิดเก้า สองร้อยบิง หกสิบ ไม่น่าทัน เปิดเก้าลุ้นนะครับ จังหวะนี้ บิงเลขห้า เลขสาม เลขห้า เลขสาม หรือไปเล่นเลขห้าดี ไม่เล่น แต่ลายนี้ก็จะเปิดเก้าไม่ได้นะ มาลายนี้แหละ งานเข้าแล้วไง ปิดไม่ปิด ปิดไม่ปิด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ห้า หก เจ็ด แปด กลายเป็นคู่แข่ง สามตัวเหรอ เราว่าเปลี่ยน เปลี่ยนลุ้นดีกว่า เนี่ยพอได้แล้ว เอ้ย พอได้แล้วดีนะคู่แข่งไม่ปิด กำลังจะพูดเลยว่าพอได้แล้วคู่แข่งดันปิด อยากให้มันตกอะ ต้องทำไงอะ เดี๋ยวนะ ใจดีนี่หว่า โอ้ย พอได้กลับมาอยู่ ใจแบบ อู้ย เสียวแวบเสียวแวบเลย มีโอกาสบิงโกได้สูงอยู่นะ เธอนี้มีโอกาสบิงได้ อ่ะ สุดท้ายวัด วัดด้านนี้เหรอ ต่อด้านนี้ ให้ไปด้านหนึ่งแล้วกัน อยู่ที่เลือกเอา อืม สวนกลับ โอ้ย อย่าโดน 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 ถ้าโดนตรงนี้เราอาจจะเสียเปรียบนะ เพราะเขาจะคุมเท่ากับ เราจะคายไม่ได้ โอ้ย โดน โดนแบบนี้อาจจะต้องเก็บห้าห้าไว้ก่อน อึ๊บ โอ้ย ได้เท่ากับอยู่ แต่ว่าเลขสองหลักอยู่กับเราหมดเลย ดีนะเครื่องหมายเหลือแบบนี้อะ ตอนนี้ยังเรายังได้เปรียบอยู่ แต่ว่าก็ประมาทไม่ได้ ลายน่าคิดก็อาจจะเป็นลายนี้ เจ็ด ห้าสิบห้า สามไม่ได้ กำลังคิดอยู่ทำอะไรได้นะ เขาต้องลงอะไรเพื่อให้ทันเรา เขาอาจจะดักสิบเก้าเท่ากับสิบเก้า ตอบไม่ได้ว่าเขา ยังไม่มีอะไร หรือมีอะไรแล้ว ถ้าลายเนี่ยเป็นหนึ่งน่ากลัวเลยปั้งตรงนี้ เกมกลับมาเสมอเขาถือได้เปรียบเลยครับเนี่ย เพราะคะแนนในมือเราหนัก อันนี้ก็น่าเล่นนะลายนี้ชึบชึบ ขอคิดลายนี้ก่อนได้ไหมล่ะ สิบ ชีฟ ติดสิบเก้าในมือแน่ๆแหละ ชิปหายแล้วเรา แค่สามหก ลายบน ไม่แน่ใจว่าถือก่อนหน้านี้ถืออะไร อาจจะเป็นสิบเก้าในถุงหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะ สี่อ่า ยี่สิบ สิบแปดคูณสอง สามสิบหก ลบเหลือสิบหกอ๋อ เหมือนจะได้แค่นี้นะ เอ่อ อยู่สามสอง เฮ้ย ถ้าเกิดเท่ากับศูนย์เรายังทัน เรายังทันทุกคน ใช่ไหม เท่ากับศูนย์ สามคะแนน แต้มจะเสมอเขาจะถือสิบเก้า อย่ามีสมการสิบเก้าโผล่มานะ เออ มันทำไมตึงขนาดนี้ โดนเปิดหนักแบบสิบเจ็ด สิบห้า สิบสาม บื้อเกิน ลุ้นลุ้นลุ้น ตอนนี้ลุ้นหนักมาก เพราะทุกอย่างมีผลไปหมดเลย ถ้าเขาปิดคูณเก้าโอกาสเกมนี้เราแพ้สูงมาก มันน้อย มันมีโอกาสที่จะพลิก ได้น้อยเกินไปหน่อยครับ ตอนนี้ได้แต่ลุ้น แล้วว่าเขาจะทำอะไรกลับมา ก็มีแค่เท่ากับศูนย์แล้วแหละ ติดในมือเจ็ดแต้ม เขาลงสามแต้มจะเสมอ ในมือเขาเจ็ด ในมือเราสาม แต่ถ้ามีลงได้มากกว่านั้น คือเก้าเท่ากับเก้าตรงนี้ ในมือเขาจะติดแปด เกมในมือเขาจะติดแปด นำเราสองเหลือหก เราก็ยังชนะอยู่ดี อ๋อ กดดัน แต่คิดว่าน่าจะชนะนะ ตอนนี้ก็ได้แต่ลุ้นนะครับว่าเขาจะทำอะไรมา ลุ้นสุดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย โอ้ย ทำอะไรมานะ อืม กดดัน แรงกดดันมหาศาลมาก ไม่รู้เลยเขาจะทำอะไรต่อ โอเค อย่างที่เราคิด ไม่มีแปะลบเนาะ ถ้ามีแปะลบงานเข้าแล้วนะ อืม กดดันนะ โอเค เขาผ่านแล้ว ผ่านกลับ โอเค ถือว่าเป็นอันจบเกมแล้ว เกมนี้ชนะไปเกือบแล้ว วาลิต้า ตึงเกิน เปิดสมการมหาศาลมาก สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย